โอ้ my god อ้าปากนานเหลือเกิน แมลงวันเข้าปากเนี่ยนะหมอนี่เป็นหยังก็อ้าปากกว้างแท้พี่น้อง
ให้น้องน้อย
โอ้ยแมลงวันเข้าปากเนี่ยนะ
ให้น้องผิด
เกิดเหตุอะไรครับมีไฟแวบๆครับผม โอ้โหต้องเข้าไปดูนะครับ ทำไมรถเขาทำอะไรครับโอ้โห มีเหตุกู้ภัยอะไรหรือเปล่าครับมีไฟแวบๆเนี่ยมาไปดูใกล้ๆสิครับ เหตุอะไรหรือเปล่าครับ โอ้ยงานซ่อมสัญญาณไฟจราจร แดกด่าเมื่อย ฮะ ไหนตอนนี้บ่ ฮะ
ออกข้างไหนออกข้างนี้นี่ตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ยไปบ่ได้ซ้ำอยู่นี่แล้วข่อย เนาะ ไปบ่ได้ข่อยอยู่นี่แล้วบ่
เนี่ยมันไปได้ยกมันแกล้ง
ฮะ ไปได้บ่ ไปได้บ่ อ๋อไปได้ไปอีดีนะไปก่อนไป โอ้ยนึกว่าไปบ่ได้ว่ะโอ้ไปได้ว่ะโอ้เด็กการเยี่ยม โอ้แกล้งไปแกล้งเขา ไปแกล้งทีมงานเขา จอดคโลอยู่นั่นเขานั่งกำลัง แซะทางซ่อม สัญญาณตรงเขาเรียกว่าซ่อมทางจราจรเขาเรียกว่าเส้นการตีเส้นจราจร เขาจะเอาของเก่าออกได้การเอาแสลงไปแง่ๆออก ที่ว่าแผ่นบางๆไปแสะเอาสีของเก่าออกเขาจะทำ เอาแบบว่าเขาจะลงตีเส้นจราจรใหม่นะ Tanpria ก็ไปนึกว่ามีเหตุอะไรเห็นเปิดไฟแวบๆที่แท้เปิดไฟโอ้วัดหัวคูที่แท้อ๋อเขากำลังซ่อมทางแล้วก็ซ่อมเส้น จราจรนั่นเองพี่น้องครับผมโอ้โห บอกเลย นึกว่ามีเหตุอะไรที่ไหนได้เขาซ่อมทางจราจรนั่นเองจบข่าว Tanpria รายงานมาสาร เราได้มาถึงเขตประเวศครับผมอ่อนนุช 55-1 เมื่อสักครู่นั้นออกมาจากแยกตรงนั้นครับผม มาตรงนั้นตอนนี้เราอยู่ที่ถนน อ่อนนุชนะครับแท็กซี่ส่องไฟไปเมื่อสักครู่นี้ แท็กซี่จะจอดครับพี่น้อง เราอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่ อ่อนนุช51นะครับผมเมื่อกี้ผมเปิดแฟลชครับเห็นไหมครับ เปิดแฟลชแท็กซี่เห็นนึกว่าเรียกเขาอันนี้เขตประเวศนะครับรายงานอยู่บนถนนอ่อนนุชนะครับ เราอยู่ตรงนู้นเราไปตอนที่เราไปดูหมอลำ เราตรงไปยาวนู่นเลยครับไปเลี้ยวแถว นู่นเลี้ยวอีกทีก็กิ่งแก้วนะครับถนนกิ่งแก้วยาวไปนู่นถนนอ่อนนุชครับผม ไปถึงบางพลีกันเลยทีเดียว ตอนนี้เราเริ่ม